สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พ่อตอทุกคนนะคะ อยากจะมาถามวันนี้นางฟ้าอยากจะมาถามอีลูสีสักหน่อย มึงนี่ปากเหมือนรูตูดกูเลยว่ะเออจริงๆนะรูสี ปากมึงอะเหมือนรูตูดกูเลยอะเป็นไรมากปะเนี่ย กูถามหน่อยสิ ทำไมพวกมึงนี่อยู่กันเฉยๆไม่เป็นกันเลยไง ไม่ว่าจะเป็นอีลูสีลูส้วมอีลาตายไอ้กาก พวกมึงว่างงานกันมากเหรอ อยากจะมาจังเลยนาดงดอกของพวกกูเนี่ย มาสิ ถ้าแน่จริงเนี่ยมึงนั่งรถมาเลยนาดงดอกกูเนี่ย ไม่ใช่นั่งเห่าอยู่ต่างประเทศ อีลูสี นั่งเห่าอยู่นั่นแหละ หัดอายปากอายตัวเองบ้าง สิ่งที่มึงเอานำออกมาเสนอล่ะมันทุเรศ นะ มึงไปฟังนิรนามพูดนู้น สะใจโว้ย นะ นิรนามเขาว่ามึงอะนะเขาน่าสงสารน่าเวทนามึงขนาดไหนอีลูสี ออกมานั่งวิเคราะห์มึงไม่ต้องไปเปิด Google หรอก Google น่ะนะ ออกมานั่งวิเคราะห์คดีแหม จบไอ้นี่ก็ไม่มีนะคะ FC ขามันไม่ได้จบไอ้นะไม่ได้จบกฎหมายอะไรเลยนะคะ ไปเปิด Google ดูไปฟังคุณนิรนามพูดนะโหยโคตรขำอ่ะขำว่าไปเปิด Google ดูกฎหมาย เสร็จแล้วกูว่าแล้ว เวลามันนั่งพูดเรื่องคดีความนะคะ FC มันนั่งจ้องกระดาษนะคะนั่งจ้องโอ้โหจดไว้กูจดไว้กูจดไว้อีลูสีโถถ้าคนฉลาดจริงคนแน่จริงนะไม่ได้มานั่งจดแบบนี้หรอกกูจะบอกให้อีลูสี เก่งจริงๆนะมึงเนี่ย ฮะมานั่งจดพอจดเสร็จแล้วก็เอาเรื่องคดีของน้องผลไม้มานะคะ มันไม่มีงานจะทำนะคะ นะอยู่กับผัวคนไหนก็ไม่รู้นะไม่มีอะไรทำมานั่งด่าเขามานั่งด่าลุงพลป้าแตนมานั่งใส่ร้ายเขาแล้วก็มานั่งเปรียบเทียบเปรียบเปยเขาว่าอุ๊ยน้องอุ๋งอิงเนี่ยเขาร้องเพลงคนดูเป็นแสน นะคะ แล้วก็อะไรนะไปขอหวยไปขอเลขเด็ด 2,500 นะคะอุ้ยเดี๋ยวไปดูนาดงดอกหน่อยสินาดงดอกเท่าไหร่ มีอยู่คนเดียวกูจะบอกให้นะ ตรงนั้นเขาไม่ได้ถ่ายทอดสดอีดอก นะเขาไม่ได้ถ่ายทอดสดนะยะ มึงก็ไปหาตัดโอ้ใน YouTube ของคนโน้นคนนี้ทีนึงปัญญาอ่อนน่ะ นะเขาทำคลิปวิดีโอมึงก็ไปตัดของเขา นะเขาต้องการถ่ายลุงพลแค่คนเดียวมึงอย่าสตอบอแหลกูจะบอกให้อีลูสี เก่งจริงๆไอ้เรื่องทำลายคนอื่นเขาเนี่ยพวกมึงอะ ความเร็วพวกมึงนี่มันเยอะจริงๆเลยมันปราบกันไม่หมดหรอก นะพวกมึงเนี่ย กูเจอตัวแม่งกูจะจับยัดโถส้วมไม่หมดเลยพวกเคี้ยเนี่ย จริงๆนะ FC โอ้โหมีการมาเปรียบเทียบอุ้ยนาดงดอกเนี่ยดูที่นั่งอยู่คนเดียวไม่เห็นมีผู้คนมาเลยเวลาผู้คนมามึงไม่เอามาดูวะ เวลาเขาไปท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาเนี่ยไม่เอาไปดูหรอกพอลุงพลนั่งทำงานหน่อยไปนั่ง หล่อปูนนู่นนี่นั่นกับองค์ปู่ปริจิตรมึงไปเอาคลิปมาแล้วอีลูสี มึงนี่ดอกทองจริงๆวันๆนี่โหปากนี่แพ้แบ้แพ้แบ้แพ้แบ้ ไม่เคยทำหาเหวอะไรเลย ทำประโยชน์บ้างสิไม่ใช่มานั่งเกาะเขามานั่งแดก YouTube กับเขามานั่งแบบพะวอพะแว่ไร้สาระ ฮะมานั่งด่าเขามานั่งว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์เขา กูเหลือเชื่อเลยพวกมึงเนี่ยสันดานเดียวกันกับอีลาตายอ่ะ สันดานเดียวกันแล้วหน้าตาแม่งก็อัปลักษณ์ทุกคนนะคะจิตใจแม่งเลวทุกคนนะคะ FC พวกนี้เนี่ยมันไม่รู้จักทำบุญทำทานนะคะ FC นะมีแต่มาว่าแดกดันมาว่ากระทบกระทั่งเขานะไม่ว่าลุงพลจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นกาแฟโอ้ยกาแฟโอ้โหขายกาแฟมีการเอากาแฟมาชงแล้วก็ดื่มทำทงทำท่าโอ้ยพวกมึงนี่มันหมดปัญญาที่จะทำคอนเทนต์จริงๆเลยนะ ฮะอายตัวเองบ้างหรือเปล่าเนี่ยมาเอาคนอื่นก็ไปเล่นคอนเทนต์คมคมคมเนี่ยไปเอาลุงพลป้าแตนมาเล่นคอนเทนต์ไปเอาคนที่อยู่จำปาดงมาเล่นคอนเทนต์เนี่ยมึงหัดอายละอายจิตใจกันบ้างสิวะกูถามพวกมึงหน่อยอีลาตายอีกตัวหนึ่งอีสัตว์ นะอีลูสีก็อีกตัวหนึ่ง นั่งด่ากันอยู่นั่นแหละโอ้โหเป็นวักเป็นเวรทำอย่างเขาไปฆ่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงตายมานั่งด่าอยู่เนี่ยมานั่งว่าเขามานั่งวิพากษ์วิจารณ์เขาอยู่เนี่ย ฮะ มึงไม่เบื่อบ้างเหรออีลูสีมึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอไอสัตว์ ฮะช่องมึงก็แค่นี้เอง นะถึงมึงจะใหญ่กับกูกูไม่ได้เกี่ยวหรอกกูเกี่ยวที่สันดานคนเว้ยสันดานพวกมึงอ่ะนะสันดานพวกมึงน่ะไปเกาะเขาแหมว่าเขานาดงดอกกูเห็นเกาะเขาแดกทุกวันทุกวัน มานั่งทำคลิปพอกับอีรูหลวมเลยสันดานเดียวกันหมดนะคะ FC นะ ไม่ให้ด่าไม่ได้หรอกค่ะนะ ด่ามันมั่งนะด่าวันเว้นวันก็ดี2 วันเว้นวันก็ยังดีอีหาพวกนี้ อดใจไม่ได้นะคะ FC นะโอ้โหเอาลุงพลไปแขวนเวลากูแขวนพวกกูแขวนบ้างแม่งฟ้องไอ้เหี้ย นะรับไม่ได้หรอก FC นะ คนเรานะบอกจิตใจมันสกปรกอะพวกเนี้ยจริงสกปรกเนี่ยว่าโถส้วมนี่มันสกปรกเลยนะอีปากพวกนี้ไม่สกปรกยิ่งกว่าโถส้วมอีกอะจริงๆนะคะ FC เกินความเป็นคนน่ะ นะ อีลูสี อีสันดาน นั่งวิพากษ์วิจารณ์เขาอยู่ได้ เสือกทุกเรื่องนะคะทำอย่างกับตัวเองเนี่ยโหกูจบกฎหมายโอ้ย มึงไปฟ้องตำรวจสิว่าชัยพลน่ะเป็นคนฆ่า กูเห็นมานั่งวิเคราะห์จังเลยยังไงก็ไม่รอดแล้วยังงั้นอย่างนี้กันพวกมึงพวกสารเลว มีอย่างเดียวแหละนะอดไม่ได้นะคะ FC นะมันไส้ โอ้โหออกมานั่งไลฟ์สดนั่งวิพากษ์วิจารณ์เขาทำอย่างกับนาดงดอกนี่เป็นบ้านพวกมึงเนี่ย มานั่งถ่ายทอดเขาเนี่ยมานั่งว่าเขามานั่ง จับจ้องเขาทุก วิฝีก้าวที่เขาเดินอะงงไหมล่ะ FC ไม่มีหาอะไรทำไงพวกเนี้ย งงจริงๆนะคะ นะมึงหัดไปทำอะไรให้มีประโยชน์บ้างนะมึงก็ไปดูแลผัวมึงนะอีลูสี นะมึงไปดูแลผัวมึงกูได้ข่าวว่าเป็นแม่บ้านไม่ใช่เหรอเห็นเขาบอกอยู่นี่ นะเป็นแม่บ้านอ๋อเป็นแม่บ้านดูแลผัว มึงไปดูแลผัวไป ไม่ใช่มานั่งจด Google เสร็จแล้วก็มานั่งอ่านอุ้ยเดี๋ยวกูไปดูก่อนว่าอุ้ยข้อมูลอันนี้มาตราอันนี้กูไปดูจาก Google ก่อนว่ามาตรานี้เป็นยังไงบ้างแล้วกูก็ไปนั่งจดข้อ 1.1 1.2 อีควายพวกมึงก็มีแค่นี้แหละรูสี นะ ถ้ามึงจบกฎหมายมาเนี่ยกูจะไม่เถียงเลยอีเหี้ยนี่กฎหมายก็ไม่จบ นะไม่จบกฎหมายมาเสร็จแล้วทำเป็นมานั่งวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคดีความพุย มันไส้